กวาดครับพี่น้องครับนี่ อ่ะศาลทหารตำรวจครับ อัยการศาลทหารตำรวจครับมาเป็นพยานด้วยหน่อยครับ ว้าโอ้โห มี ท่านใช้ไม้กวาดครับก็ดูว่ากวาดแล้วครับพี่น้องครับ กวาดแล้วครับกวาดรอศาลทหารตำรวจอยู่ครับ ท่านอัยการครับนี่อัยการท่านที่ปรึกษาก็เข้าไปด้วยอีกต่างหากโอ้โห ศาลทหารตำรวจมาครับนี่มา หัวหน้าส่วนราชการมาด้วยครับมาช่วยท่านผู้ว่านะครับอย่าลืมว่าไม้กวาดนี้ <laughs> มีประโยชน์นะครับท่านผู้ว่าเลือกใช้ไม้กวาดครับปกติท่านก็กวาดที่นี่นะครับที่จวนหรอก <laughs> นี่ไม้กวาดนี้ใช้ที่จวนนะครับจะบอกให้ เชิญครับเชิญครับ ท่านอัยการก็ช่วยครับศาลก็ช่วยครับวัฒนธรรมก็ช่วยครับโยธาก็ช่วยครับคลังก็ช่วยครับตอนนี้ครับแม่ ทหารก็ช่วยครับแรงงานบอกว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยบอก แรงงานบอกว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยเพราะว่าวันนี้เป็นวันของฉันคือวันแรงงาน ขอแรงขอแรงโอ้โหแรงกันจริงๆนี่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูก็มาเด้อ นี่ นะครับ ใครอยากจะดูเกาะกลางถนนที่สวยๆโดยฝีมือของท่านวินัยราชบุตรก็ดูได้ครับจากโลตัสไปจนถึงไทยวัสดุเลยนะครับนี่คือเวอร์ชั่นใหม่ของความงามความสวยของเกาะกลางถนนครับท่านวินัยราชบุตร